ค่ะสำหรับปัญหาที่มีตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นรอยดำแล้วก็ฝ้ากระ แล้วก็มีรูขุมขนบริเวณหน้าแก้มด้วย วันนี้ก็เลยจะมาทำเป็น Pico Bright แล้วก็ Pico Smooth ค่ะ ก็มีพี่ที่ทำงานก็มีทักบ้างค่ะว่ารอยสิวดูจางลง หน้าดูสว่างขึ้นค่ะ หลังจากที่ทำ Pico Bright แล้วก็ Pico Smooth นะคะ ก็สำหรับ Pico Bright นี่จะไม่เจ็บมากค่ะ ให้คะแนน 2 เต็ม 10 เลย แล้วก็ส่วน Pico Smooth เนี่ยก็จะให้ประมาณ 7 เต็ม 10 เลย ก็จะเหมือนแบบโดนมดกัดเหมือนโดนยางดีดหน่อยๆค่ะ ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากทำพิโคนะคะ ก็สามารถเข้ามาทำที่นี่ได้เลยนะคะ คุณหมอใจดีมาก แล้วก็พี่ๆพนักงานก็บริการดีค่ะ แล้วก็น่ารักทุกคนเลย